มีคำสั่งศาลปกครองมาแล้วนะครับบอกว่าถ้าหากผู้ขับขี่รถยนต์ท่านใดค้างค่าปรับใบสั่งจราจรนะครับ ก่อนหน้านี้จะมีปัญหาว่าไม่สามารถไปต่อทะเบียนต่อภาษีได้
ไม่สามเท่าที่ผมจำได้นะไม่ต่อต่อไม่ได้แล้วก็บางคนก็บอกว่าต่อได้แต่ไม่ให้ป้ายเสียภาษี
ฮะ อ่า ออก อ่า ครับ
อ่าอะไรเงี้ย
ให้เป็นป้ายชั่วคราวสามสิบวันมานะฮะล่าสุดศาลปกครองคำสั่งออกมาแล้วครับบอกว่าข้อตกลงที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติทำกับสำนักงานขนส่ง
อ่าฮะ ครับ ครับ
ไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ครับ เหตุนี้มันเกิดขึ้นจากคดีฟ้องร้องกันสามคดี
ครับ
นะฮะเขาฟ้องกันไปตั้งแต่ นานมาแล้วนะฮะเพิ่งศาลศาลปกครองกลางเพิ่งมีคำพิพากษาออกมา
ครับ ครับ
ในวันที่สิบแปดธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
อ่าเมื่อเร็วนี้เลยครับ
เขาบอกว่าคดีแรกเนี่ยนะฮะผู้ฟ้องคดีกับกรมขนส่งทางบก นะฮะ มีปัญหาว่าผู้ขับรถ
ครับ
มีค้างค่าใบสั่ง ปรับจราจร
อ่าค่าปรับจราจร
ไปต่อภาษี
อืม ไม่ได้
ทางขนส่งบอกว่า ให้เป็นใบชั่วคราวมาบอกว่านี่เป็นใบต่อภาษีชั่วคราว
ครับ
มีอายุสามสิบวัน
ครับ
เพราะว่าคุณค้างค่าปรับอยู่คุณไม่สามารถได้
ครับ ครับ
คนคนนั้นก็โวยวายบอกว่าทำไมอ่ะผมจะต่อภาษี
ครับ
ค่าปรับก็ส่วนค่าปรับ
ครับ
เจ้าหน้าที่ขนส่ง บอกกับคนนั้นว่า
ครับ
นี่คือข้อตกลงที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติทำกับกรมการขนส่งทางบก
อืม
กรมการขนส่งทางบกก็เลยมีสิทธิ์ยับยั้งการต่อภาษี
ครับ
คนคนนี้ก็ฟ้องศาลเลย มีเคสทั้งหมดสามเคสด้วยกัน
ต้องยกนิ้วคนนี้
ใช่มีเคสทั้งหมดสามเคส
อืม ครับ
สุดท้ายนะครับศาลบอกว่า กรมการขนส่งทางบกสิ่งที่ตกลงไว้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ทางกฎหมาย
ครับ อืม
แล้วเคสที่หนึ่งเนี่ยต้องจ่ายค่าปรับให้เขาด้วยต้องจ่ายค่าเสียเวลาให้เขาด้วย
ครับ อ่า อ่าฮะ
นะฮะต้องจ่ายค่าเสียเวลาให้ด้วยเพราะว่าไปไปถ่วงการเสียภาษีอ่ะ
ครับ การได้เอกสารซึ่งการเสียภาษี
อ่า ใช่ไปประทับตาบอกว่าใช้แทนเครื่องหมายการเสียภาษีไม่เกินสามสิบวัน
อืม ครับ
แล้วหลังจากนั้นทำยังไงอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะโดย สาระสำคัญของศาล
ครับ
ปกครองที่ตัดสินออกมา
ครับ
คำนี้สำคัญมากครับ
ครับ
หลักการชำระภาษีรถยนต์
ครับ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวรถ แต่การทำผิดจราจร เป็นเรื่องของบุคคล
อืม
เอาสองเรื่องนี้มาเกี่ยวโยงกันไม่ได้
ครับ
นี่คือเหตุผลที่ชนะ
อืม
การฟ้องร้องครั้งนี้ครับ
อืม
นะฮะแล้วก็เลยบอกว่าสิ่งที่ตกลงไว้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องไปออกใหม่จากนี้ไปใครมีค้างค้างค่าปรับใบสั่ง
ครับ ครับ
คุณก็ไปดำเนินการเรื่องค่าปรับใบสั่งของคุณเองแต่คุณ
แล้วคนเรื่องแยกเรื่องต่างกรรมต่างวาระ
อ่า แต่คุณไปกรมการขนส่งคุณไปต่อภาษีคุณต้องต่อได้
ครับ ก็เรื่องตอบถือถึงตอบภาษี
ใช่ถ้าต่อไม่ได้
ถูกครับ
มีเคสมานำเสนอแล้ว
ครับ
คุณก็ฟ้องกรมการขนส่งไปเลย
ยกอันนี้ได้ ครับ
หรือแจ้งเจ้าพนักงานไปเลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นต้องได้ส่วนอีกสองคดี
ครับ
เขาฟ้องเรื่องคล้ายๆกัน
ครับ
ศาลบอกว่าเรื่องเหมือนกันแต่ไม่มีความเสียหายแค่ฟ้องต่อๆกันมา
ครับ ครับ
ยกฟ้อง มีคนแรกได้ค่าปรับไปได้ได้ค่าเสียเวลาไป
อืม
สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก บาท
ครับ จำ
จริงๆมันไม่ได้สาระสำคัญนะ
จำนวนไม่เยอะแต่อันเนี้ยมันเป็น
ใช่
มันเป็นความอุ่นทางใจเขาเรียกความรู้สึกทางใจ
ถูกฮะ ถูกฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้มันมีปัญหาอย่างนี้มาแล้วทีหนึ่งใช่ไหม
ครับ โอ้ยมีเยอะไม่ใช่คันเดียวเยอะครับ
สมัยก่อนนะสมัยก่อนที่เขาบอกว่าเลยนะ ใบสั่งที่เป็นจดหมายมาที่บ้านเนี่ยนะฮะก็คือทางตามหลักกฎหมายเนี่ยเขาบอกว่า
ครับ
ผู้ใช้รถยนต์เนี่ยไม่มีสิทธิ์โต้แย้ง ศาลก็สั่งไปทีหนึ่งแล้วว่าให้ยกเลิก
ครับ
แต่พอยกเลิกปุ๊บมันมีอำนาจที่กรมการขนส่งทางบกเนี่ย
อ่าฮะ
สามารถไปตกลงกับตำรวจแห่งชาติได้
ครับ
บอกว่าเฮ้ยเราขอทำกฎข้อนี้เพื่อเป็นการ เร่งเร่งเร่งหรือบังคับ
บังคับบังคับ บังคับ
ให้ทุกคนมาเสียค่าปรับมากขึ้นเพราะฉะนั้นไม่มีไม่ยอมมีใครที่ได้จดหมายเนี่ยไม่ยอมไปเสียค่าปรับกัน
ครับ ครับ
ก็ไปทำข้อตกลงกัน
ครับ
แต่ทีเนี้ยกฎหมายเนี่ยมันก็ต้องคุ้มครองคนที่ถูกถูกไหมฮะ
อ่าครับ
ถ้าถ้าคุณทำไม่ถูกต้องหรือไม่เข้าตามหลักเกณฑ์
ครับ
ก็โดนศาลสั่งแบบนี้ได้
ก็เมื่อกี้ไงหัวข้อเมื่อกี้ชัดๆเลยว่า อ่า เรื่องของตัวบุคคลกับเรื่องของรถยนต์มันเป็นคนละเรื่องกัน
ครับ นี่ เพราะฉะนั้นนะครับกรมการขนส่งทางบก
ครับ
ตามพระราชบัญญัติการจราจรทางบก
ครับ
ไม่มีอำนาจในการชะลอการออกป้ายภาษีวงกลม
ครับ
นะฮะให้กับเจ้าของรถไม่ว่าเจ้าของรถคันนั้น
ครับ
จะค้างชำระค่าปรับจราจรหรือไม่หรือเท่าไหร่ก็ตามแต่
ครับ ครับ
ตามนี้ครับ